อันนี้มันเริ่มหนาวว่า
เช้านี้ที่นาแห้ว
นานหรือยัง
ก็เป็น ประมาณสองวันแล้วพี่ วันนี้วัน
<laughs> ไปไหนกันก็ไม่รู้นะ <laughs>
ความทะเลมันแตกต่าง
Advance กันอีกแล้ว
ถ่ายคลิปถ่ายคลิป
แล้วก็โทรสั่ง โทรสั่งเบียร์ไปเลยสิคะ
น้องฟองใช่ไหม เออไม่ต้องกลัวหรอกว่าจะไปเสร็จลูกหาบ เพลงให้คุณยายกิน
แบกมาแล้วจ้า
มันไปเคลียร์ให้ไม่ใช่เหรอ
ต้องชีวิตมึงต่อเขาเลย
เหนื่อยบ้าอะไรกลางคืนไปเคลียร์ให้
เลิศมาก เฮ้ย เอ้า ปังว่ะ
ตื้นอยู่ อันนี้ยิ่งกว่าถอแพอีก
เอ้าลงไปรับสิล่ะ
ลงไปรับสิล่ะ
เอาลงไปรับเขาหน่อย
อันนี้ยิ่งกว่าถอแพอีก เดินลุยน้ำ
แล้วแม่ไม่เอาตังค์ไปให้เขาเรา
เอ้า ตัง
ตังค์พิเศษเปล่า
เลิศมาก
มันเลิศมาก
เลิศปัง
เอาตังค์จ่ายด้วยตังค์อยู่ทางนู้น
ปังเลิศไม่
เอา
อ๋อ
ไหว
ให้ก็ได้เนอะ
ส่งทางนี้ได้
เขาส่งทางนี้โอ้เดินไปสักไกล
เอ้า นู่นเอาตังไปให้เขาแล้วตรงนู้น ตังอยู่นู่น
ตังค์อยู่ไหนอะ
นู่นนู่นนู่น
น้องบอกกำลังนอนสบายสบายเลย
หัวยุ่ง
ขอบคุณค่ะ
ส่งมอบของถ่ายรูปหน่อยส่งมอบของ
ขอบคุณค่ะ นึกว่าน้ำลึก
เออ พนักงานส่งของ
พนักงานส่งของเลิศนะ
เออกระโปรงก็เปียกนิดเดียวเอง โหถ้าเกิดเขาเขามือเปล่ามาเขาเออ เหมือนกันคิดเหมือน ตอนแรกเดินลงแพเดินลงน้ำเลย
แล้วมีแพรไว้ทำไม มีแพรไว้ทำไมก่อน
ไว้ตอนลึก ก็แพนี่คงไม่ได้ถ่อด้วยใช้สาวเชือกเอา
ปังมาก ใช่ใช้สาวใช่
เสียเวลาเขาบอกกูมาเองข้ามเองเลยดีกว่า
เที่ยววงเที่ยววัด อันนี้อะไรต่อ
อันนี้เกลือ
เราจะลวนหมูกันนะคะ
ใช่ครับการการรวนรวนหมูที่ดีก็คือต้องใช้เกลือฮิมาลายันครับผมอันนี้จะทำให้หมูไม่เน่านะครับผมข้ามไปสักประมาณหนึ่งอาทิตย์ก็ยังกินได้ครับ
ปลอมมาก
ครับ อันดับแรกเราก็จะแบบ
เออ
โขลกเกลือฮิมาลายันลงในน้ำอุ่นก่อนนะครับ
แก๊ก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 นะ
อืมมันต้องมีเสียงด้วยนะครับถ้าไม่มีเสียงคือไม่ออกครับ
แม่มณี
ห้าหกห่อ
ครัวแม่มณี รวนหมูเหรอคะ ครัวแม่มณี โอ้ตาย
เดี๋ยววันนี้แม่จะทำเมนูหมูให้กินนะครับ อืม แดกได้ก็แดกแดกไม่ได้ก็เททิ้ง เออ
ใช่ไหม รอกับพี่รถตู้ดีกว่า
ต้องได้แล้วเนี่ย
ที่แบบว่าครึ่งทางชันนะไม่ใช่ครึ่งทางที่หมดแล้วอะ
ใช่ ไปต่อจ้า
พอกาลูกเล็ก กินไม่ได้
ฮ่าฮ่า
ไม่มีเสียง
เราจะไปหินสี่ก้อนกับจุดชมวิวกองเบิกกันเหรอ ไปค่ะ
อย่าเพิ่งตีกันนะกลางป่าอย่าเพิ่งตีกันนะ
ชอบแอบยัด ไม่ถ่ายแล้ว
เสียดายไม่ได้ถ่ายเห็ดหูหนูตรงนู้นไว้อะ
โอ้ป้ายอะไรอ่ะ จุดชมวิว
คุณน้าได้ถ่ายไหม
ไม่ทันได้ถ่าย
ที่มันอยู่ที่ขอนไม้แดง
ห้าร้อยเมตร
หืม
หินสี่ทิศ วิวกล่องเบิก
ๆตอนนั้นมันดูเหนื่อยอยู่
อ๋อใต้เขียนห้าร้อยเมตรเหรอ
ห้าร้อยเมตรตรงไป
นิดเดียว
ฉัน ฉันปวดหลังจัง มันไต่มา หินสี่กอง และจุดชมวิว ตอนนี้เรายังไม่เจอหินกันเลยนะคะ แล้วเดินกลับไปจุดเดิม โอ้ เราก็มาถึงจุดแวะพัก โดยที่เราไม่เจออะไรนะคะ ไปกันต่อจ้า เราจะไปเนินหนึ่งศูนย์ หนึ่งสี่ศูนย์แปด ถึงสวนระทึกแล้วจ้า
เริ่มระแวงไปหมดแล้ว
กันจ้าไปกันต่อจ้า ต้นไม้ล้มไปไม่ได้ต้องมาทางนี้
ลมแรงมากข้างบนนี้
เออเออเออ
มันจะล้มเมื่อไหร่ไม่รู้
ถึงแย้งตากแดดแล้ว อีก หนึ่งจุดสอง กิโลเราจะถึงเนิน จุดกลางเต็นท์เรา สภาพ ไปกันต่อจ้า ฉันต้องผ่านมันไปตรงนี้นะ เลย นี่คือต้นไม้ทะลุมิตินะคะ <laughs> ลอดไปแล้วเราจะไปถึงเนินเลย วาร์ปเลย สองโมงห้าสิบห้า มาถึงแล้ว เฮ้
ไม่พี่เราสูงสุดอันนั้นนะสูงสุดอันนั้นเลยอ่ะ อันนั้นคือ ภูหวด
ภูหวดครับผม
ที่อ่ะ ที่เราไปเหรอ
ไม่ใช่คนละหัวตะมั้ง
พี่เขาบอกว่าลาว
อันนั้นอันนั้นเราไปน่านจ้า
เด็ดไอ้นี่ของไอ้นี่เหลือไหมลูกฮะไอ้นั่นเหลือไหม
เราก็ออกซิเจนไง
คือคือคือออกซิเจนธรรมดามันมันก็เติมให้ให้อยู่แล้วระดับ
มีอะไรก็ไปไปติดติดติดต่อว่าเออชิระ
โอ้ย ได้แล้ว
ห้องว่างเนี่ยห้องว่าง เดี๋ยวให้อยู่ห้องรวม
หันสามหันสอง
เรารอดคนเดียว
อันนี้สามอันนี้สามอันนี้
หมูแดดเดียวหมูแดดเดียว
เอาสามดีกว่า กินเก่งกว่าผมอีกเอาเอา กูดูเป็นคนขี้เหล้าเลยทีนี้
คนไหนคนไหนบอกหน่อยดิ
วันนี้คุณเดินมาทั้งวันน่ะ คุณอาบน้ำแล้วหรือยัง
อาบแล้ว มื้อ
ทำไมไม่ได้กลิ่นเค็มๆอ่ะ
เค็มๆอ่ะ นี่ค่ะไม่ใช่กีกูค่ะ
อ๋อปลาเค็มเนาะ
เออ ถ้าถ้าเดินถ้าเดินไปทางนู้นก็กีมนค่ะนู่นแผนกล้องไป เออน่ากีมัน เพราะว่า
ว้าวุ่น
ที่เราดูอ่ะมันที่ตัวอำเภอมันสิบสององศาเอ้ยสิบสองจุดสามองศาคือต่ำสุด
ว้าวุ่นกับการทำไฟ
เดี๋ยวคุณหนูมาปิดไฟพี่ทำไม
ไม่ปิดดิ
เนี่ยเรา รอก่อน
ครัวแม่มณีเปิดแล้วนะคะครัวแม่มณี
ที่น่าเนาะอร่อยเยอะเลย
อันนี้เป็นเมนู
มิโซะ
คะน้าปลาเค็มนะครับปลาเค็มนี้มาจาก เอ่อซัวเถาที่ประเทศจีนครับส่วนคะน้าเนี่ยคือมาจากคะน้าฮ่องเต้มาจากนู่นน่ะมาจากทางฮ่องกงทาง
ได้จากเอิ้นจางแน่นอน
ฮ่องกง
โน้นนะครับเออ
แต่อันนี้มัน
มันก็จะมีความอร่อยเป็นพิเศษนิดนึงอืมกินแล้วมันก็จะกรุบกรับกรุบกรับนิดนึงไม่ใช่เลยนะดินครับ ล้างไม่สะอาดครับ
เออบรรยากาศภายนอกคือดีมากเลยนะคะ มันเลิศมากเลยอะ หน้าตาของ
น้าปลาเค็มครับ
อืมมันดีมากเลยอะ
กว่าจะได้นอนอ่ะตรงนั้นก็คือนั่งตีไพ่กันอยู่
ร้องไหม
เมนูถัดไปเมนูอะไรคะเชฟ
ไม่ค่ะ
ครัวแม่มณีแห่งครัวแม่มณี
เมนูต่อไปก็คือเป็นเมนูไข่ผัด เอ่อฟักทองครับแล้วก็ใส่หมูสับนิดนึง
โอเค
เพราะว่าหมูสับเหลือ เพราะว่าหมู
ผู้ช่วยเชฟกับเชฟ
เออ
กำลังช่วยกันทำเมนูนี้อย่างขมักเขม้นนะคะ
ตอกไข่ลงค่ะ ตอกไข่ลงก่อนค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวอ่าตอกไข่ลงก่อนค่ะ ระวังนะคะหม้อหม้อเชฟจะมาหม้อหม้อเชฟจะ
สรุปทำให้กระเป๋าลมหมอนเป่าลมลงก่อน
จะหลุดจากเตานะคะ
ไม่ได้หน้ามืด
เอาลงให้หมดเลยค่ะสี่ลูกค่ะ
สามปีเจ็ด
พอแล้วหมูอ่ะ
พี่ออน น้องพี่ออน เธอจะมานอนดึกฉันได้ยังไงก็ถึงบอกว่าเดี๋ยวก็ต้องไปเย็บอีก แกงดินค่ะเพราะเวลากินจะได้กินออกไปเลยเราจะได้ชนกระเสานี้ให้มันล้ม ชนเสานี้ล้มแล้วทุกคนก็จะได้พุ่งไปเลย
เราต้องทำไข่ให้มันเป็นออมเล็ตก่อนนะครับเอาไม่ได้อยู่ในนี่เหรอเนี่ย
อ่ะอ่ะ อยู่ในเฟรมแล้วเมื่อกี้ดูต่อไข่อยู่
ก็คือขั้นตอนในการทำนะครับไข่เนี่ยจะเป็นไข่ออนเซ็นมาจากญี่ปุ่นนะครับซึ่งเราต้องทำให้เป็นออมเล็ตก่อน เนี่ยทำให้มันเป็นข้นๆก่อนนิดนึงจะได้ดูน่ากินนะครับ เออต่อไปเราก็จะอ่าคั่วไข่ไปเรื่อยใช่ไหมอ่าฟักทองลงลูก
อืม
ผู้ช่วยเชฟเอาลงลูก เอาลง เทเลย เทเลย เทค่ะ
เดี๋ยวนี่น้ำมันหกเห็นไหม
ไฟสวยมากค่ะ
ไม่เติมอ่ะ
Say hi.
บรรยากาศเช้านี้ค่ะ พระอาทิตย์ขึ้นแล้วจ้า เป็นยังไงครูออน ครัวแม่มณีเปิดแล้วจ้า
ข้าวต้มหมูจ้า
เช้านี้ข้าวต้มหมูค่ะ
เอาแล้ว
ต้มกี่หม้อ
ตอนนี้ ตอนนี้แปดโมงกำลังจะเก้าโมงเก็บของเตรียมพร้อมกลับนะคะ เสร็จหมดแล้ว จ้าเราจะเดินลงอีกทางหนึ่งกันนะคะเดินลงทาง เขาเรียกว่าอะไรนะตกหนึ่งเหรอคะ หนึ่งสองห้าห้า โอเคไปจ้ะ อุปสรรค เราเจอไม้ล้มกันแล้วนะคะ
แต่ไม้มันอายุเยอะแล้วมันแห้งแล้วอะ
มันจะเกิดจากการไฟไหม้ครับไฟไหม้ต้น
โห อ๋อนี่ไฟมันไหม้หัก ล้มป๊อกไปทางนู้น เอาไปไม่ได้จ้า
นี่ถ้าเป็นทางขึ้นที่มานี่คือ มดเด้อระวังมดด้วยเด้อนี่นะ
นี่ค่ะ
ประมาณ
เราต้องเดินไปตรง
บ่เกินบ่ายนะครับลงหอดนะครับ
ตรงนู้นเขียวๆนู่น
ครับผม
ไปจ้า ถึงเนินหนึ่งสองห้าห้าแล้วจ้า เฮ้ย
เดี๋ยวแล้ว สามกิโล อ่าไหนพี่เขาบอกว่าจากตรงนั้นมาเนี่ยค่ะ
เราจะเดินไปบ้านห้วยน้ำผักอีกสามกิโลนะคะลงกันไปเลยค่ะสามโล จ้ะ อันนี้คือฐาน
บังเกอร์ครับ
บังเกอร์
บังเกอร์หลบ
บัง
กระสุนปืนใหญ่
เกอร์หลบกระสุนปืน เดินลงอย่างนี้อย่างเดียวจ้า เข่าหัก
ครับ ไม่ไม่ครับมีอีกที่หนึ่งครับ
อ๋อ
มันจะเป็นเหมือนประตูครับลอดช่องเข้าไป
เดี๋ยวเขาหาน้องเขาเลย เดี๋ยวเขาหาน้องเขาเลย
ไปเอารังผึ้ง เราเลี้ยวซ้ายไปนะคะเพราะเราจะไปเข้าหมู่บ้าน ใช่ค่ะ จุดรวมพล